กลับมาอีกครั้งนะครับ1ปีมีเพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือน5นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน5ปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคา150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ1นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ ในช่วงเวลานะครับราวๆ1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะผมก็นะใช้เวลานะส่วนใหญ่เนี่ยนะขึ้นมาที่ต่างจังหวัดนะครับในการเตรียมที่ดินนะครับเพาะปลูกเนี่ยให้พร้อมนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ที่ดินที่เรียกว่าเปล่าๆเลยนะก็ว่าได้นะครับก็เริ่มที่จะขุดบ่อนะแล้วก็หลังจากที่ขุดบ่อเสร็จเนี่ยนะครับก็ เริ่มที่จะเขาเรียกว่าวางระบบน้ำนะท่อน้ำนะครับแล้วก็ถมดินนะปรับดินนะครับให้มีความสูงพอเหมาะนะครับในการเพาะปลูกแล้วก็วาง layout แบบนะว่าจะเพาะปลูกตรงจุดไหนบ้างนะครับแล้วก็มาสำรวจหน้างานของจริงนะว่ามันเป็นอย่างไรนะสภาวะที่เราออกแบบโครงการของเรานะที่จะวางระบบไฟนะระบบน้ำนะระบบเกษตรเนี่ยนะครับ นะมันจะสามารถนะอยู่ได้หรือเปล่าพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ลงสนามของจริงเนี่ยนะเราไม่เห็นสภาพเรียกว่าบริบทแล้วกันนะสภาพแวดล้อมโดยรวมเนี่ย เราตัดสินใจผิดก็ได้นะเพราะว่าโครงสร้างบางอย่างอาจจะแข็งแรงไม่พออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ วันนี้คือการเตรียมการขั้นต้นนะครับในช่วงนะ1เดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะผมนึกบอกว่า ที่ดินเพาะปลูกเนี่ยก็ได้เริ่มเตรียมไว้นะพร้อมแล้วนะตอนนี้ก็รอการล้อมรั้วนะให้เสร็จนะครับนะแล้วก็รอในขั้นตอนต่อไปนะคำว่ารอในขั้นตอนต่อไปคือรอสัญญาณนะสัญญาณอะไรนะครับ สัญญาณที่ผมรอดูอยู่ก็คือว่านะมัน น่าจะเป็นสัญญาณที่เกิดขึ้นนะเขาเรียกว่าใกล้เคียงหรือพร้อมๆกันนะใกล้เคียงหรือพร้อมๆกันนะครับ สัญญาณนั้นก็คือว่านะสัญญาณนะความไร้เสถียรภาพนะครับทางเศรษฐกิจการเงินนะสังคมการเมืองแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับเพราะตรงจุดนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ นะมันอาจจะ เขาเรียกว่าเกิดขึ้นในคล้ายโดมิโนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งมีเรื่องของสงครามใหญ่เกิดขึ้นหลายจุด นะพร้อมๆกันนะทั่วโลกนะครับตามที่ผมเคยเล่าสู่กันฟังในคลิปที่ผ่านๆมาว่าจุดร้อนแรงของความขัดแย้งนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกซึ่งอาจจะไปสู่สงครามใหญ่เนี่ยนะหรืออาจจะเป็นสงครามโลกด้วยซ้ำไปนะครับ อาจจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับหลายจุดนะทั่วโลก ถ้าเกิดตรงนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับนั่นคือสัญญาณที่ผมพูดถึงนี่แหละครับนะว่ารอสัญญาณตรงนี้แหละครับ ถ้านะเราเตรียมที่ดินเพาะปลูกนะตอนนี้ผมเล่าให้ฟังแล้วอะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขุดบ่อวางท่อนะ ถมดินเตรียมดินนะล้อมรั้วศึกษาโครงการต่างๆการลงทุนต่างๆเนี่ยท่านรอสัญญาณตรงนี้นะครับนะถ้ามันมีเรื่องของ การต่อสู้ศึกสงครามที่ขยายตัวอย่างกว้างขวางไปหลายจุดทั่วโลกพร้อมๆกับเกิดสิ่งที่ผมเรียกว่า Great Reset คือเศรษฐกิจการเงินโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะถ้าท่านเห็นสัญญาณเหล่านี้นะครับเกิดขึ้น ใกล้เคียงกันพร้อมๆกันเนี่ยนั่นแหละครับท่านไปขั้นตอนต่อไปนะขั้นตอนต่อไปของผมก็คือ เริ่มที่จะเอาจริงจังนะในที่ดินที่เตรียมไว้แล้วนั่นเองนะเพราะว่าผมมองแล้วว่าถ้าอย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์ใน 2-3 ปีข้างหน้านี้ละนะว่าจะเป็นช่วงขาลงนะครับซึ่งเป็นลักษณะแบบการ disruption การเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันครั้งใหญ่ซึ่งผมเรียกว่า Great Reset นั่นเองนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับนะว่าการเตรียมที่ดินเพาะปลูกนะผมเริ่มเตรียมไว้พร้อมแล้วนะรอสัญญาณต่อไปนี้ก็คือสัญญาณของการเกิดนะศึกสงครามใหญ่และก็ Great Reset นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ